อันนี้ยังนะ อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กก็สุกแล้วนะคะ เก็บสตรอเบอรี่สีขาวกันค่ะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะนี่ คราวนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ไหลยาวแล้วนะคะ ไหลสตรอเบอรี่เนี่ยเขาจะหลังจากที่เขาออกลูกแล้วเนี่ย เขาก็จะมีไหลออกมาแบบนี้นะคะ เอาไปปลูกต่อได้ค่ะ ไหลสตรอเบอรี่นี่ อันนี้ก็ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่สีขาวลูกใหญ่ โดนมดเจาะ มาช้า ไม่ทันมดนะคะ อันนี้ยังนะ อันนี้ลูกเล็ก ลูกเล็กก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็โดนมดเจาะค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วเนี่ยโดนมดเจาะ ทุกลูกเลย เป็นรูเลยอะ สตรอเบอรี่สีขาวอันจังก็นะคะ มีลูกให้กินได้เก็บกินด้วยนะคะ ปีนี้ แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ได้ดี ค่อนข้างดีนะคะ พอเขาออกลูกเนี่ยเขาจะมีไหลแบบนี้นะคะเพื่อนๆวิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ ขยายพันธุ์สตรอเบอรี่สีขาวที่อันจังทำเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วได้ต้นมาประมาณจาก 4 ต้นเนาะ 4 หรือ 5 ต้นเนี่ยแหละค่ะ เขาเพิ่มมานะคะ เป็น 20 กว่าต้นนะคะ 20 กว่าต้นแล้วอะค่ะ ตอนนี้ปีนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันจังจะขยายอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ไหลเขาเริ่มงอกออกมาแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ไหลเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ งอกออกมา เขาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเรียกลันน่านะคะ ลันน่า เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีต้นอ่อนนะคะ ออกมาแบบเนี้ย มีรากแล้วด้วยนะคะ เนี่ย รากเขาจะออกมา ถ้าเกิดว่า เรา วางไว้กับดินอย่างเงี้ย เขาก็จะขึ้นสเปะสปะไปทั่วนะคะ อันจังก็เลยใช้นะคะกระถางนะคะ ใส่ดินนะคะ แล้วก็ เอาไหลเขาวางไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไหลเขาออกมาแบบนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะได้โตในกระถางนะคะ เราก็จะได้ต้นใหม่ต่อไปค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกเนี่ยค่ะ อุ้ยอันนี้สุกแล้ว แต่โดนมดแท้นะคะ ให้เป็นอาหารมดแล้วกันเนาะ ลูกเล็กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้เขาออกดอกแล้ว แล้วก็ มีไหลนะคะ ไหลงอกออกมาด้วยนะ เนี่ยค่ะ ไหลเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ไหลที่เพิ่งงอกเนาะ แล้วก็ ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาก็ ออกทั้งดอกทั้งไหลเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไหลเขาจะยาวแบบนี้เลยค่ะ ไหลสตรอเบอรี่นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ย เขาจะกลายเป็นต้นอ่อนอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ให้เขากลายเป็นใบนะคะ สัก 2-3 ใบ ใบใหญ่ๆหน่อยนะ แล้วค่อยเอากระถางนะคะ มาวางให้เขาโตนะคะ ส่วน ไหลนี้ก็เหมือนกันค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาจะ ไหลเขาจะยาวมาจนถึงนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้อันจังก็ปลูกเขานะคะ ดู รากเขางอกแล้วนะคะ ดูนะ เนี่ย รากเขาจะงอกออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอากระถางมาเสียบเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ชัดไหม ไม่ชัด เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อยนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ อันจังก็ เพาะไว้นะคะ อย่างนี้เลย ใส่กระถางไว้นะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะเนี่ย ไหลเขาจะยาวเลยนะคะ คือต้นแม่เนี่ยจะอยู่ไกลทางนู้นเลยนะคะ แต่เขาจะยาวไหลมาทางนี้เลยนะคะ ดู นี่ อันนี้ก็รากงอกนะคะ แล้วก็ เอากระถางมารองค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะโตนะ ได้ ปีนี้น่าจะได้20กว่าต้นเหมือนกันนะคะ 1 2 3นะคะ อันนี้ก็มีอีก4นะ 5นะคะ 6 7 8 9 โอ้โห น่าจะได้20กว่าต้นนะคะ ปีนี้ เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย เขาก็ จะเพิ่มไปทวีคูณนะคะ งามแล้วก็แข็งแรงด้วยเนาะ ไหลสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีขาว อันนี้สตรอเบอรี่แฝด <laughs> ลูกใหญ่มีแฝดมาอีกหน่อยนึง มีติ่งมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็ โอ้โห ลูกใหญ่ค่ะ ลูกใหญ่ งามเลย เนี่ยไหลเขาออกมาแล้วเนี่ย ก็จาก 20 ต้นที่มีอยู่แล้วนะคะ ไหลเขาจะงอกออกมาทุกต้นเลยเนาะ เราไม่ใช่ต้นละไหลนะคะ ก็จะมีต้น ต้นหนึ่งก็น่าจะ 2-3 ไหลนะ เยอะ ก็น่าจะนะคะ ปีหน้าเนี่ยน่าจะประมาณเพิ่มมาอีก 2 เท่านะคะ 2-3 เท่านะคะ กะหล่ำดอกกินได้แล้วนะคะ เพื่อนโตพอจะเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดกะหล่ำดอกกันนะคะ